สวัสดีครับ วันนี้เรามีโจทย์สนุกๆ มาให้คิดตามกันครับ กับหุ้นระดับโลกของสหรัฐ 3 ตัว S&P Global Costco และ Coca-Cola ใน 3 บริษัทนี้เนี่ยมี 1 ตัวที่น่าซื้อ 1 ตัวน่าถือ และอีกตัวน่าสะสมคำถามก็คือ แล้วตัวไหนล่ะครับ ที่เป็นตัวไหน เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับคำว่าหุ้นแท้งกันสักหน่อยนะครับ คำนี้ก็เปรียบเปรยเหมือนกับรถถังที่มันแข็งแกร่งนั่นแหละครับ พูดง่ายๆ มันก็คือหุ้น blue chip ดีๆ นี่เอง มาจากบริษัทที่มั่นคงมากๆ จ่ายปันผลสม่ำเสมอ แล้วก็เน้นทำกำไรในระยะยาว ถือเป็นเหมือนเกราะชั้นดีเลยครับสำหรับพอร์ตลงทุนของเราในวันที่ตลาดไม่แน่นอน เอาละครับ โจทย์ของเราชัดเจนแล้วนะครับ ซื้อ ถือ หรือสะสม 3 คำนี้จะไปอยู่กับหุ้นตัวไหนกันแน่ ว่าแล้วก็อย่ารอช้าเลยครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ตัวแรกกันเลยดีกว่า และนี่คือลำดับการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจาก SPGI เจ้าพ่อวงการข้อมูลการเงิน ตามด้วย COS ป้อมปราการที่แข็งแกร่งด้วยค่าสมาชิก แล้วก็ไปต่อที่ KO ราชาเงินปันผลที่ยังไม่หยุดพัฒนา ก่อนที่เราจะไปสรุปคำตอบทั้งหมด และดูว่าเราได้ข้อคิดอะไรจากการวิเคราะห์ครั้งนี้บ้างครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ เรามาเจาะลึกกันที่ S&P Global หรือที่นักลงทุนรู้จักกันในชื่อย่อ SPGI บริษัทนี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนผู้ผูกขาดข้อมูลในโลกการเงินเลยครับ ถามว่าอะไรที่ทำให้ SPGI แข็งแรงขนาดนี้ คำตอบก็คือ บทบาทที่ไม่มีใครมาแทนได้ในตลาดการเงินโลกครับ บริการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ย มันเป็นเหมือนภาษากลางที่นักลงทุนทั่วโลกต้องใช้ เพื่อประเมินว่าใครจะจ่ายหนี้ไหวหรือไม่ไหว มันเลยทำให้ SPGI อยู่ในจุดที่แทบจะผูกขาด ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นปราการทางธุรกิจที่แข็งแรงมากๆครับ และความแข็งแกร่งที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในนามนะครับ แต่มันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขจริง ๆ เลย ล่าสุดกำไรต่อหุ้นของ SPGI โตขึ้นถึง 10%เลยทีเดียวครับ ซึ่งมันบอกเราว่าบริษัทเนี่ยไม่เพียงแต่บริหารงานได้มีประสิทธิภาพ แต่ยังมีอำนาจในการตั้งราคาสูง ๆ ได้อีกด้วย ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆครับ คือถึงแม้ว่าผลประกอบการจะดีมาก แต่พอมาดูเรื่องมูลค่า เฮ้ย ถึงหุ้นจะดูราคาสูงนะครับ แต่ถ้าเราเทียบกับค่าเฉลี่ยของตัวมันเองในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ราคาตอนนี้ถือว่าถูกกว่าค่าเฉลี่ยถึง 9%เลยนะ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่มันเป็นจังหวะที่น่าสะสม ไม่ใช่การเข้าไปซื้อทีเดียวตูมเดียวนะครับ แต่เป็นการทยอยเก็บหุ้นคุณภาพเยี่ยมแบบนี้เข้าพอร์ตไปเรื่อยๆ ไปต่อกันที่บริษัทที่ 2 เลยครับ Costco หรือ COST ที่ผมอยากจะเรียกว่าเป็นป้อมปราการแห่งค่าสมาชิก เพราะว่าโมเดลธุรกิจที่แท้จริงของเขาเนี่ยหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ครับ ความลับสุดยอดของ Costco จริงๆ ว้าวไม่ได้อยู่ที่การขายของราคาถูกเลยครับ เพราะตรงนั้นกำไรน้อยมาก แต่หัวใจของธุรกิจเขาจริง ๆ คือเงินค่าสมาชิกรายปีต่างหากครับ ที่เป็นเหมืองทองคำของจริง เป็นรายได้มหาศาลที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกปี จากสมาชิกกว่า 81 ล้านคนทั่วโลกทำให้ธุรกิจมีความมั่นคง และคาดการณ์ได้ง่ายมากๆ แล้วโมเดลธุรกิจที่ว่าเนี่ยมัน work แค่ไหน ดูตัวเลขนี้สิครับ ในไตรมาสล่าสุดยอดขายของเขาโตขึ้นตั้ง 8%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งก็มาจากการที่คนมาเดินซื้อของเยอะขึ้น แล้วก็ใช้จ่ายกันมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ แต่ครับ แต่ของดีแบบนี้แน่นอนว่าใครๆก็อยากได้ ตลาดก็เลยให้ราคากับหุ้นตัวนี้ไว้สูงมากๆเลยครับ ดูสิครับว่า PE ตอนนี้เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตัวเองในรอบ 10 ปีถึง 39%พูดง่ายๆก็คือตลาดได้ให้ราคากับความสำเร็จในอนาคตไปล่วงหน้าจนแทบไม่เหลือช่องว่างแล้ว นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าถ้ามีหุ้นอยู่แล้วก็น่าถือต่อไป แต่ถ้าจะให้เข้าซื้อตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ครับ แต่สำหรับคนที่มีหุ้น Costco อยู่แล้วในพอร์ตเนี่ย มันมีไม้เด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ครับ นั่นก็คือบริษัทนี้เขาชอบมีเซอร์ไพรส์ด้วยการจ่ายเงินปันผลพิเศษ ก้อนใหญ่ๆออกมาเป็นครั้งคราว ซึ่งมันก็เหมือนเป็นโบนัสก้อนโตที่มอบให้ผู้ถือหุ้นที่อดทน ถือเป็นส่วนสำคัญของผลตอบแทนโดยรวมเลยล่ะครับ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วครับโคคาโคล่าหรือ KO ราชาแห่งเงินปันผล พอได้ยินชื่อนี้หลายคนอาจจะคิดว่า เป็นธุรกิจที่โตช้าแล้วหรือเปล่า อิ่มตัวแล้วหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าความจริงเป็นยังไง ดูภาพนี้แล้วน่าจะเข้าใจได้ทันทีเลยครับ นี่คือการเติบโตแบบออร์แกนิกของโคคาโคล่าที่โตถึง 5%ในไตรมาสล่าสุด เทียบกับคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่างเพปซิโก้ที่โตแค่ 2.1%นี่คือการตบหน้าความเชื่อที่ว่าโค้กไม่โตแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่โตนะ แต่โตเร็วกว่าคู่แข่งเกือบเท่าตัวเลย แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ นอกจากจะโตดีเกินคาดแล้วเนี่ย พอเรามาดูเรื่องราคา จะเห็นว่า PE ปัจจุบันของ KO ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตัวเองในช่วงปีที่ผ่านมาถึง 15%เลยทีเดียว นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากครับว่า ราคาหุ้นอาจจะมีส่วนลดซ่อนอยู่ แล้วพอเราเอาส่วนลดตรงนี้ไปบวกกับเงินปันผลที่ให้สูงกว่า 3%อีก โอ้โห มันลงตัวมากเลยครับสำหรับนักลงทุนที่มองหาทั้งรายได้และความมั่นคง นี่จึงเป็นเหตุผลที่แข็งแกร่งมากๆ ที่ทำให้หุ้นตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าซื้อครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกไปทีละตัวแล้ว ก็ถึงเวลามาสรุปและเฉลยโจทย์ของเรากันแล้วครับ ตารางนี้สรุปภาพทั้งหมดให้เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ลองดูที่ช่อง PE เทียบกับอดีตสิครับ จะเห็นเลยว่า Costco เนี่ยพุ่งไปบวก 39%คือแพงกว่าตัวเองในอดีตไปมาก ในขณะที่ SPGI กับ KO ติดลบทั้งคู่ หมายความว่าถูกกว่าอดีตของตัวเอง เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของการตัดสินใจของเราในวันนี้ และนี่คือบทสรุปของปริศนาครับคำแนะนำของเราก็คือ ซื้อสำหรับโคคาโคล่าราชาเงินปันผลที่มูลค่าน่าดึงดูดใจมากๆ สะสมสำหรับ S&P Global ธุรกิจผูกขาดคุณภาพสูงที่ตอนนี้มีส่วนลดเมื่อเทียบกับอดีต และสุดท้ายคือ ถือสำหรับ Costco บริษัทที่เติบโตอย่างยอดเยี่ยม แต่ราคาหุ้นก็แพงมากในปัจจุบันครับ สุดท้ายนี้เรามาดูกันครับว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้างที่เราในฐานะนักลงทุน สามารถนำไปปรับใช้ได้ จากเรื่องราวของหุ้น 3 ตัวนี้ครับ และแน่นอนครับ ต้องขอย้ำตรงนี้อีกครั้งว่าเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ เป็นการวิเคราะห์เพื่อให้ข้อมูลและความรู้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้การชี้นำหรือแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด การตัดสินใจลงทุนเป็นเรื่องของแต่ละท่านที่ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับ ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามสำคัญข้อหนึ่งนะครับว่า ในโลกของการลงทุนเราจะมองออกได้ยังไงว่าหุ้นตัวไหน เป็นบริษัทที่ดีแต่แพง และหุ้นตัวไหนคือบริษัทที่ดีและคุ้มค่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ หากมีหัวข้อไหนที่อยากให้เรานำมาวิเคราะห์อีก ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ